ดีเช้าวันที่ 22 นะคะ เด็กๆไซบีเรียนคลอดเมื่อวานนะคะไซบีเรียน woolly coat แม่เป็นไซบีเรียน oversize โครงสร้างใหญ่นะคะ พ่อก็เกล็ดสวยเลยค่ะ นี่ ได้1 วันแล้วนะคะ ออกเมื่อวานอะออกมา ทั้งหมดมี 9 ตัวนะคะ แต่ว่าตัวสุดท้ายก็คือ เขาน่าจะสำลักน้ำคร่ำตั้งแต่อยู่ใน ท้องพอออกมาเขาก็ตายแล้วนะคะ ก็เลยเหลืออยู่ 8 ตัว ตัวผู้ 4 ตัวเมีย 4 นะคะ แม่ก็นอนให้นมลูกไปนะคะ นอนกกลูกไปเนี่ย แม่จิ เป็น หมาที่เลี้ยงลูกดีมากนะคะ ดูแลลูกดีมาก ตัวนอนอยู่ทางนู้น <laughs> หลับ แม่ก็หลับ คงจะเหนื่อย วันนี้ก็ โอ้โห เสียงดังมากเลย <laughs> วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูแค่นี้นะคะ ไซบีเรียนน้อยอายุ1 วันแล้ว